มาใส่ <laughs> ช้อน ช้อนรุ่น และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอท Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโหลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว เชียร์ส สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำน้ำยากะทิกึ๋นไก่นะคะ เมนูนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะ ลองทำดูนะคะเดี๋ยวป้าเพชรซี่จะบอกวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามาตั้งน้ำนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้ลงไปแล้วก็ เกลือนะคะ ให้เดือดๆแบบนี้นะคะ พอดีเมนูนี้ป้าเพชรซี่จะใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ ให้เราเอาตีนไก่นะคะ นี่ค่ะ ลงมาต้มเลยนะคะ ต้มเอาน้ำเมือกนะคะ แล้วก็น้ำคาวออกไปนะคะ ต้มไปสัก ยี่สิบนาทีก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่ต้มตีนไก่มา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ สิบห้า นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่แฟนทางบ้านป้าเพชรชอบไปเปื่อยนะ ก็จะเนี่ยค่ะ ใส่กึ๋นไก่ตับไก่ลงไปนะคะ ไปลวกนะคะ ให้พวกน้ำคาวน้ำเมือกเขา ออกไปนะคะ เวลาไปทำน้ำยาจะได้หอมๆนะคะ แฟนทางบ้าน นี่ก็จะต้มไปอีกนะคะ สิบ นาทีเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะมาต้มปลานะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่นะคะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ ตามด้วย ปลานะคะ ที่เราจะเอามาทำน้ำยานะคะ ปลาอะไรก็ได้นะคะ แฟนทางบ้าน ส่วนของน้ำยานะคะ เครื่องแกงน้ำยานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีกระชายหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ ก็เนื้อปลาต้มที่เราต้มไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ผัดให้หอมหน่อยๆนะคะ เครื่องแกง ค่อยตามด้วยหัวกะทิค่ะ เพราะว่าจะได้ให้เครื่องแกงเขาหอมๆหน่อย บางสูตรก็เอากะทิลงไปก่อนนะคะ แต่สูตรวันนี้นะคะ ป้าเพชรซี่เอาเครื่องแกงลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะเคี่ยวให้เขาน้ำพองลงกว่านี้ค่ะ ให้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาติดขอบๆกระทะแบบนี้นะคะ งั้นป้าเพรชชี่ก็จะใส่นี้นะคะ ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนะคะ รับรองนะคะ สูตรนี้นะคะ หอมเวอร์วังมากเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกึ๋นไก่ตีนไก่ของเรานะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องแกงเลยค่ะ กระทะน่าจะพอดีนะคะ พริกแกงใต้ด้วยนะคะเนี่ยที่ป้าวิซี่ซื้อมา นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยหางกะทิค่ะ หางกะทิอันนี้ป้าเพรชชี่ผสมกับน้ำต้มปลานะคะ น้ำ น้ำที่เราใช้ต้มปลามาทำน้ำยานะคะ นี่พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวค่ะ ให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อกับพวกกึ๋นไก่ตีนไก่ก่อนนะคะ เราก็มาปรุงรสกันที่หลังนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราต้ม ต้มก่อนที่จะมาปรุงนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่หรือว่ากึ๋นไก่ก็จะหอมนะคะ จะไม่เหม็นคาวนะคะ แล้วก็น้ำนี่ก็จะไม่เหนียวแบบ เป็น เป็นแผ่นเป็นคราบนะคะ นี่ก็ปรุงรสนะคะ แฟนทางบ้าน ใครใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ ป้าพิซี่ก็จะใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ ว่าพวกแม่ป้าก็ชอบนะคะ น้ำตาล น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรสจัดไปเลยตามชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยนะคะ ปรุงรสเอาที่ถูกใจเราอะค่ะ ค่ะปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ บาร์บีซีก็จะตามด้วยลูกโดดสักหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอมค่ะ นาเตี้ยหั่นต้นหอมได้ ได้ยาวมากนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ใบต้นหอมค่ะ ปาด หั่นยาวไปด้วย กดๆค่ะให้เขาจมๆมันก็จะได้ เซ็ตตัวเร็วๆค่ะ โอ้ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะแฟนทางบ้าน โอ้ยลองทำดูเลยนะคะและทำไม่ยากด้วยค่ะ จะกระทะใหญ่แค่ไหนหม้อใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่นะคะสูตรของป้าเพชซี่นี่ค่ะ โอ้ยดูค่ะอลังมาก อลังจริงๆป่ะกินด้วยกันนะคะดูค่ะ ตีนเป็นตีนนะคะกึ๋นเป็นกึ๋นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มา กินกันนะคะส่วนลุงคิดไม่กินนะคะเพราะว่าทั้งกึ๋นไก่แล้วก็ตีนไก่นะคะก็เลยนี่ค่ะก๋วยจั๊บอุบลสามห่อเลยนะคะหมูยอแท่งใหญ่ๆหนึ่งแท่งนะคะ พร้อมหมูยอแห้งด้วยนะคะแล้วก็หมูยอสดนะคะแล้วก็ไข่ดาวสองฟองในนี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะลุยนะคะ
กินก่อนครับ
นี่ค่ะมาใส่ <laughs> ช้อน ช้อนรุ่นพิเศษ
Uh-huh. Yeah, yeah.
เออช้อนรุ่นพิเศษเอานี้ไหมล่ะ หรือเอา นั้น better กูซุปไง
Yeah, it's okay. <laughs> It's good.
เออโอ้ย
Yeah.
เส้นเหมือนกันค่ะวันนี้สองเมนูเส้นเลยนะคะ เส้นขนมจีนแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหได้ได้พริกแกงใต้มาค่ะ แกงเผ็ดพริกแกงใต้ เนี่ยขนมจีนค่ะขนมจีนสดค่ะซื้อมาจากตลาดค่ะเมื่อเช้า พายายม่องไปตลาดค่ะพรุ่งนี้เขาจะ
Run.
เออเขาไปซื้ออะไรนี่แหละค่ะ พวกเอ่อหมากพวกพลูเพราะว่าพรุ่งนี้เขา เขาจะเอ่อเลี้ยงเอ่อบุญ บุญข้าวสากบุญอะไรอย่างเงี้ยแจกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุญบุญอะไรอะปีละครั้งค่ะพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงผีนั่นแหละค่ะไอ้ที่ผ่านมาน่ะเลี้ยงเล็กอันนี้เลี้ยงใหญ่ค่ะอันนี้โต๊ะจีนใหญ่ ก็เลยทำกันสนั่นหวั่นไหวกับนาเตี้ยอยู่ค่ะ มาซีก็เลยทำไปให้เขากินด้วย
Mm.
ตอนแรกว่าจะไปนั่งข้างนอก แต่พอดีเห็นแม่กับนาเตี้ยเขานั่นอยู่ค่ะก็เลยกินข้างในดีกว่า อีกอย่างก็ครึ้มด้วย แต่แปลกนะคะ อีช่วงบุญสองบุญเนี่ย ที่เขาทำกันเนี่ยค่ะ จะต้องมีฝนตลอด มีฝนตลอดเลย อย่างนี้ค่ะ กึ๋นไก่อะนุ่ม ถ้าต้มก่อนนะคะ จะไม่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะแฟนทางบ้าน เป็นไงก๋วยจั๊บ
Ron.
เอออืม
Mhm. Danke.
Can take to this
Mm, you take keep it.
อืมโทษนะคะอืมไม่มีกลิ่นคาวผักนะคะ ก็มีทั้งผักชี ผักชีลาว แรดิสนะคะ
Radisli.
อือฮึ
Mm. How you say that in Thai?
มะระขี้นก หอมแดง แล้วก็พวกผักสลัดค่ะ
Mm. In Thai.
ก็แรดิสไง
Radish.
อืม
Ah, okay.
คนไทยเรียกแรดิส
Ah.
แต่ถ้าเป็น long color white อ่ะ we call ไชเท้า คนไทยเขาก็เรียกแรดิสนะ
Mm-hmm. You take the English name.
อือฮึ
Radish.
import นะเนี่ย
Mm. Mm-hmm. They not grow.
ทางเชียงใหม่เขาก็ปลูกกันอยู่ เชียงใหม่ก็มี
Mm-hmm.
ป้าซื้อที่แมคโครอุบลนะคะ อืมไม่ไม่ใช่แมคโคร เซ็นทรัลที่ท็อป ที่อุบลจะจะไม่ค่อยมีแต่ว่าที่เชียงใหม่จะเยอะ เพราะเชียงใหม่เขาจะอากาศเขาจะเย็นเขาจะปลูกได้ เชียงใหม่อร่อยอัน cheap ด้วย
Yeah. Yeah.
But in the อุบลน่ะ เห็นมีแต่ที่ท็อปอะค่ะ
It's too hot here, I think, for the for the radish.
อื ม มันร้อนไปอือฮึ อืม ดูกิฟต์ฟอนไลน์ฮัตกาดโซดาอย่าง ลืม
No? ไม่ลืม She have one time one month.
อืม
Next week. Begin. How's your food?
อร่อย
Good?
ที่ถามว่า อร่อยนี่กินลูกโดดไป อุ้ยเนี่ยมีเรื่องนั่นค่ะ เมื่อคืนเนี้ย ฝนตกด้วย
Oh, you had to buy again, yeah.
อือฮึ
<laughs> Sorry.
ป้าซื้อกึ๋นไก่มา เลือกมาอย่างดีนะ เป็นแพ็ค ต้องไปซื้อเมื่อเช้ากับแม่ใหม่ลุงคิดมาต้มให้โซดาเฉยเลย ป้าก็หา สองตู้เย็นไม่มี ไม่มีสักสักอัน ยุ่ยดีมากเลย มีแต่กลิ่นน้ำยานะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย ทำแบบนี้ค่ะ เพราะพวกเครื่องในไก่เนี่ยค่ะ ก่อนเอามาทำนะคะ แนะนำเลยลวกก่อน ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรืออะไรก็ช่างนะคะ เอามาลวกก่อน คุณจะไม่มีกลิ่นคาวเลย บางทีนะป้าไปซี่เคยไปกินอ่ะ กะเพราเครื่องใน แต่เขาไม่ได้ลวกอ่ะ กลิ่นแบบจะขึ้นมาเลยนะคะ กลบกลิ่นกะเพราเลยอ่ะ แต่บางเจ้าเขาจะไปลวกก่อน ไม่มีกลิ่นสาบไม่มีอะไรเลยค่ะ การันตีได้เลย แล้วก็เมื่อคืนนะคะฝนมันตก ป้าไปซี่ก็นั่งคุยกับลุงคิดอยู่ชั้นบนว่าป้าไปซี่ก็ขึ้นบ้านไปแล้ว ได้ยินเสียงเป็ดร้อง ป้าก็คิดว่ามันจิกกันหรือเปล่า ร้องโหยหวนมากเลยนะคะ กับกับจนเหมือนเสียงจะแหบ ป้าไปซี่ก็บอก เอ้ย เปิดหน้าต่าง คิดมันคือฝนมันลงไงฮะ คิดทำไมเสียงเป็ด มันร้องมันไม่เคยร้องนะปกติอะ ป้าไปซี่ก็ชวนลุงคิดลงไป ลุงคิดก็ไม่ลงไปนะคะ ลุงคิดก็ก็ไม่นั่นแต่พอป้าไปซี่ลงบันไดมา นางก็ตามมา ลุงคิดก็ตามมา ก็เลยมาเอาไฟฉาย ไปเพราะว่าเป็ดมันไม่เคยร้องอย่างนี้ ร้องจนเสียงมันแหบ พอพอเราเดินไปตรงเล้าไก่ เอ้ยเล้าเป็ด มีเป็ดตัวหนึ่งค่ะ มันอยู่ใน ในอ่างที่พี่แดงเพิ่งทำไปอะค่ะ เมื่อวานนะคะ มันขึ้นไม่ได้ค่ะ มันเอาคอมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ร้องให้คนช่วย ทีเนี้ยเพื่อนมันก็ยืนมองว่าไม่รู้จะช่วยยังไง ป้าเพรชชี่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปมันก็กลัว มันก็กลัวก็เลยโอ้ยแบบไปอุ้มมันขึ้นจากน้ำคือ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 อ่ากำมังมันใหญ่มันลึกค่ะ มันลึก ทีเนี้ยอ่าเขาอ่าพี่แดงเขาฝังสูง ทีนี้เป็ดมันขึ้นไม่ได้ มันไม่ใช่แบบเป็นที่ราบหรือว่าเป็นเป็นบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวต้องต้องนั่นใหม่ อันนี้มันไม่กล้าลงละ ก็อุ้มขึ้นมานางเงียบเลย น่าสงสารมากเลยค่ะ ดีนะป้าเพรชชี่ยังตัดสินใจเพราะฝนมันตกหนักค่ะ คือแต่ป้าคิดว่ามันผิดปกติ มันไม่เคยร้องแบบนี้อะค่ะ ก็เลยเดินลงไปดู ถ้าไม่เดินไปดูนะ มันร้องคงคงจะร้องจนตายละมั้ง
What if we go sleep already?
เออ ไม่อะไม่หรอกป้าเพรชชี่ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรผิดปกติเนี่ย ป้าเพรชชี่หลับไม่ลงแน่นอนค่ะ คือเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอะเออ มันมันไม่ใช่อยู่ๆจะ มันมันผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนโซดา cannot walk all the time เหมือนโซดาค่ะ เหมือนหมาอยู่ๆมันจะมาเห่า ไม่ได้ มันจะต้องเห็นอะไรหรือว่ามันจะต้องแบบเจออะไรบางทีเจองูเจอตัวนู่นตัวนี่ค่ะ อยู่ๆจะมาเห่าอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นอะไรเขาก็อยู่เมาะๆแม่ๆของเขาไปค่ะ แต่ถ้าเกิดอะไรเนี่ยแสดงว่าเขาเจออย่างมีคนแปลกหน้ามาโซดาเขาจะเห่าบอก บอกป้าบอกลุงให้รู้ว่ามีคนมานะ ป้าพิซี่ตัดสินใจถูกมากก็ตอนแรกอ่ะ คือกลัวเป็นคนกลัวงูตัวเล็กๆอยู่แล้ว งูตัวงูตัวเล็กๆอ่ะถ้าเป็นงูเห่ามันก็มีพิษนะคะ พิษแรงด้วย ก็ตัดสินใจแบบยังไงถ้าลุงคิดไม่ไปก็จะเดินไปคนเดียวอยู่แล้ว คืนแม่เขาก็หลับแล้ว ดีลุงก็มาด้วย
Think you were scared. Go alone.
I scare but I have to go ไง
Yeah.
คือกลัว กลัวไหมกลัว but have to go ต้องไปอ่ะ กลัวไหมโคตรกลัว แต่ต้องไปเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเป็ด จริง ๆ ด้วย เพราะปกติมันไม่ร้อง ถ้ามันร้องเนี่ยมันจะต้องมีอะไร
What they do now? They cannot jump in the pool anymore.
ดิ้ง
Mm. They can only drink. The pond is too deep.
อืม
Mm.
ก็ we buy แหละ We buy for duck มันลึกไง
Mm.
กะละมังมันใหญ่อะค่ะไซส์ใหญ่มันลึก นี่เป็ดมันไม่มีที่ให้มันเหยียบให้มันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราอาจจะเอาดินไปถม ถมอ่ะตรงกะละมังข้างล่าง หรืออาจจะเอาหินหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ เพื่อให้เป็ดมันมีที่เหยียบขึ้นมาง่ายๆ คือมันลึกทีนี้เป็ดมันไม่ตีนมันดันตัวมันขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันหนัก มันกินเก่ง ทีนี้พอเวลาแบบมันลึกมันไม่มีที่เหยียบมันก็เลยแบบต้องใช้คอมันแบบเพื่อจะไอตรงขอบกะละมังเห็นแล้วก็น่าสงสาร
Excuse me.
เดี๋ยวจะเอา จะเอาเอ่อหิน หรือว่าผนัง ที่ยังไม่ไม่ได้ใช้นะคะเอาไปวางไว้ใต้ก้นกะละมัง เป็ดเขาจะได้แบบเหยียบแล้วขึ้นได้ เพราะว่าคนเราใช่ไหมคะอย่างเวลาเราโดดมันจะต้องมีแบบเหมือนแรงแรงส่งอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันส่งไม่ได้ว่ามันเหยียบแล้วมันก็ลึกลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เงียบกิ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย อร่อยไหม
Mm. It's good. I like that you put kai inside.
สามห่อ อืม
It's good. Mensch, good.
อือฮึ
Mm-hmm.
เขาว่า water start come out from แม่น้ำมูลแล้วอะ
Oh no.
river อืม
Mm.
แต่ก็ยัง
It's always raining now. You see? Raining again.
ใช่เนี่ยฝนมาอีกแล้ว ค่ะโอ้ดีนะเราไม่ไปนั่งข้างนอกตอนแรกอาจจะออกไปนะคะตอนแรกมีแดดนิดนึงนะ
Always raining.
มันจะต้องมีเพราะว่าถ้าบุญอันเนี้ยตั้งแต่ป้าไปซี่เด็กแล้วค่ะ อืมมาแล้ว ไม่งั้นก็วิ่งกันสนั่นเลย If we go eat out นะ ช่วงนี้ไปกินข้างนอกค่ะต้องต้องต้องแบบว่ากะให้ดีๆอ่ะ
Mm.
พริกแกงใต้สีเขาจะออกเหลืองๆเนาะเขาเน้นขมิ้นเขาจะเน้นขมิ้น
Ah, Imwa.
โอ้ไปคลิปเลยถ้าไปโดนอะไรมาก็ขนมจีน
I don't know what you eat. Ah, from yesterday when we go outside.
อืม อืม
This. วันนี้นะครับป้าเพชรซี่ลุงคริสกินขนมจีน
น้ำยากึ๋นไก่
น้ำยาอึ่งไก่
น้ำ <laughs> น้ำยากะทิกึ๋นไก่
ลุงคริสกินก๋วยจั๊บ
อุบล
ก๋วยจั๊บอุบล
ใส่หมูยอ
ใส่หมูยอใส่ไข่
อือหือ
Mm.
ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thanks for watching.
โอ้บ๊ายบายสุดาเริ่ม
Mm.
เริ่มขยับละฮึตุย เข้าใจว่าบ๊ายบายเหรอลูกบ๊ายบายปุ๊บนางบอกว่าจบละ เป็นเวลาของหนูละ หนูมานั่งโชว์ละ <laughs> หน้ายาว
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know.